หว่านแล้วค่อยปั่นกลบ ก็จะยังไม่เห็นว่า มีเม็ดข้าวขึ้นนะครับ แต่มีแต่ยอดหญ้านะครับ เม็ดข้าวเราจะยังไม่เห็นนะครับ ต้องรอต่อไปว่า เขาจะขึ้นมาตอนไหนนะครับ เพราะว่าความชื้นน่าจะปกคลุมยังไม่พอนะครับ ที่เราหว่านเอาไว้แล้วก็ มาไถกลบนะครับ ซึ่งยังไม่เห็น วี่แววของ ยอดข้าวจะขึ้นนะครับ เนี่ย ก็จะเห็น ที่มันลอยขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ ลอยมาขี้บนขี้โคลนเห็นไหม นี่ครับ เนี่ย ครับ ก็จะเห็นแตกปลายอยู่เล็กน้อยนะครับ เราค่อยมาดูกันอีกที ตรงนั้นก็จะมีให้เห็นครับ เพราะว่ามีความชื้นเนาะ เลยเม็ดหญ้าไป เดี๋ยวเราไปดูใกล้ดีกว่า นี่ครับ เห็นไหม ต้นข้าวก็จะมีขึ้นเล็กๆน้อยๆโอ้ยเสือก ดันย้อนแสงซะด้วย จะเห็นกันไหมเนี่ยนะครับ เนี่ย ครับ ถ้ามีความชื้นพอดีเขาจะมี แรงโผล่ขึ้นมา แต่ว่า ถ้าไม่มีความชื้นมันก็จะยังไม่ให้เราเห็นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหญ้าหรือข้าวนะครับ <laughs> เอาครับ เราก็ดูกันต่อไปกับวิธีการ ซึ่งในแต่ละปี ในการทำนะครับ สิ่งที่ขึ้นง่ายก็คือต้องนำข้าวไปแช่นะครับ แช่1คืน แช่2คืน หรือ3คืน อย่างมากก็จะแช่แค่3คืนนะครับ เพราะว่าถ้าถึงคืนที่3เนี่ย มันจะมี เขาเรียกตาข้าวโผล่มาขาวๆหรือรากข้าวโผล่มาขาวๆให้เราได้เห็นนะครับ แต่ว่าถ้า คืนนึงเนี่ยจะยังไม่เห็น ส่วนคืนที่2เนี่ยจะเริ่มเห็นนะครับ จะเริ่มเห็น รากข้าวเกิดขึ้นนะครับ ใช่ไหม ก็ถ้าเกินคืนที่3เนี่ยข้าวจะเริ่มเน่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะแช่ไว้แค่2คืน3คืนนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย เหมือนคนที่เขาทำนาปลังครับ เขาจะแช่เอาไว้จนมีรากขาวออกมา แล้วก็เขาก็ใช้เครื่องหว่าน เลยกันนะครับ มันจะเกิดขึ้นเร็วข้าวมันจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ครับ3วันเห็นไหมมันจะเกิดขึ้นเร็ว แต่อันนี้เราแช่แค่คืนเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหม ขนาดคืนเดียวยังเป็นแบบนี้ ทำไม มาต่อ